สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซิ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนเป็นเรื่องที่ แปด ถือว่าเป็นเรื่องส่งท้ายเดือนนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มหน้ามนคนนี้อิมชีวาน และยังคิดถึงเขาอยู่ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ โดยในเรื่องนี้เขาจะมารับบทเป็นพระเอกของเรื่องด้วย ไม่ควรพลาดกันนะคะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Summer Strike แนวของเรื่องคือโรแมนติกดราม่าค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้เสียน้ำตากันหรือเปล่า แต่คำว่าดราม่าของเกาหลีนั้น ไม่เคยมีความปราณีกับคนดูเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นหญิงสาวธรรมดาทั่วไป เธอกำลังมีอนาคตที่สดใสทางด้านความรักและหน้าที่การงาน ซึ่งกำลังจะได้เซ็นสัญญาว่าจ้างเป็นพนักงานประจำ ต่อมาชีวิตของเธอเหมือนโดนมรสุมพัดผ่าน งานที่ดูเหมือนว่าจะดีกลับทำให้เธอเกิดสภาวะตึงเครียด ไหนจะข้อซ้ำกรรมซัดเรื่องของแม่เธอที่เสียชีวิตไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุ หลังจากที่เธอถูกแฟนหนุ่มบอกเลิก เธอจึงตัดสินใจหนีปัญหาทั้งหมด โดยการลาออกจากงานและย้ายไปใช้ชีวิตณหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลที่มีชื่อว่าอันกก โดยเธอมีเป้าหมายว่าจะไม่คิดทำอะไรเลยอยู่เฉยๆฆ่าเวลาทิ้งไปวันๆ โดยเธอเชื่อว่านี่คือวิธีชาร์จแบตให้กับตัวเอง ที่นั่นเธอได้พบกับบรรณารักษ์หนุ่มคนหนึ่งที่หลบหนีความวุ่นวายจากเมืองใหญ่มาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเช่นเดียวกันกับเธอ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาและเธอมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายแล้วเรื่องราวระหว่างสาวหนีพักใจกับหนุ่มคนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป พวกเขาจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ที่กัดกินจิตใจของตัวเองได้หรือไม่ เราไปร่วมลุ้นและให้กำลังใจกันได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะคิมซอนฮยอน รับบทนางเอกของเรื่อง อดีตพนักงานสาวออฟฟิศที่ตัดสินใจหนีปัญหาทุกอย่าง ที่เธอกำลังเผชิญจากเมืองใหญ่ ขอมาพักใจที่หมู่บ้านเล็กๆริมทะเลที่มีชื่อว่าอันกก โดยเธอตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น จนกว่าสภาพจิตใจของเธอจะดีขึ้น ที่หมู่บ้านแห่งนั้นเอง เธอได้พบกับพระเอกจากการเจอกันทำให้ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง The Killer Shopping List ในปี สองพันยี่สิบสอง ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่องแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มรุ่นพี่ สายฮาอารมณ์ดีอย่างอีกวางซู ร่วมด้วยนักแสดงสาวรุ่นพี่ชินฮีกยอง และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดเหตุคดีฆาตกรรมปริศนาภายในชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหลักฐานเป็นเพียงชิ้นเดียวที่สามารถตามสืบหาตัวคนร้ายได้นั่นก็คือใบเสร็จซื้อสินค้าจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ต่อมาจึงเป็นการร่วมมือกันจับตัวคนร้ายโดยเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตกับลูกชายและตำรวจหญิง ซึ่งเป็นแฟนของลูกชายของเธอ ก่อนที่จะพบความจริงทั้งหมดค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะ อิมชีวาน และบทพระเอกของเรื่องบรรณารักษ์หนุ่มของหมู่บ้านเล็กๆริมทะเลอันกก ซึ่งความเป็นจริงแล้วเขาเคยเป็นถึงอัจฉริยะหนุ่มทางด้านคณิตศาสตร์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน หลังจากที่เขาได้พบกับเหตุการณ์อันเลวร้าย ทำให้เขานั้นตัดสินใจย้ายมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ก่อนที่จะมาพบกับนางเอกผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Treasure ซีซั่นหนึ่งและสอง ในปี สองพันยี่สิบสอง ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องร่วมแสดงกับนางเอกสาวโกอาซอง นักแสดงรุ่นพี่ซนฮยอนจู พักยงอู และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวตามติดชีวิตการทำงานของทีมไล่ล่าประจำสำนักงานสรรพากรของเกาหลีใต้ เพื่อตามจับเหล่าบรรดานักหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี หรือชำระภาษีไม่เป็นไปตามความจริงค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ Series เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเว็บตูนยอดนิยมที่มีชื่อว่า I Don't Feel Like Making Anything แต่งโดยชูยองฮยอน ได้อียุนจองมานั่งแท่นตำแหน่งผู้กำกับของเรื่อง ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง The Lies Within ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ พล็อตของเรื่องนั้นไม่ได้มีความแปลกใหม่ใดๆ ออกจาก cliché ด้วยซ้ำไป มีกลิ่นอายของเรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha ลอยอวนอยู่ แถมยังมีความย้อนยุคคล้ายเรื่อง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย แต่มีประเด็นภายในเรื่องที่แตกต่างกันบ้างค่ะ ส่วนหนึ่งที่ไม่น่าจะเหมือนแล้วนั่นก็คือความ comedy มุกตลกของชาวบ้านในหมู่บ้าน น่าจะไม่มีหรือมีเพียงน้อยนิด เพราะเขาต้องการจะสื่อถึงการค้นหาตัวตนของตัวละครเป็นหลัก การได้ให้เวลาคิดทบทวนกับเรื่องราวที่ผ่านมา มันจะให้ทั้งข้อคิดให้ประสบการณ์กับตัวละครอย่างไร แล้วมันส่งผลถึงอนาคตไปในทิศทางไหน แฟนๆ Series บางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ร่วมกันกับตัวละครในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งก็ได้ มันทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันกับตัวละครค่ะ ซึ่งแต่ละคนกว่าจะฝ่าอุปสรรคมาจนถึงทุกวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบ Series แนว Slow Life ค่อยๆซึมซับวิถีชีวิต บรรยากาศภายในเรื่องไม่ควรพลาดค่ะ ยิ่งเป็นแฟนคลับของหนุ่มอิมชีวานด้วยแล้วยิ่งต้องดูนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนกลัวกับการดู Series แนวนี้คือการมีเนื้อเรื่องที่ยืดไม่กระชับ ขาดความกระชากอารมณ์ ซึ่งป้าเองก็กลัวในส่วนตรงนี้เหมือนกัน หลายคนเทไม่ดูต่อเพราะเหตุผลนี้เยอะมากๆค่ะ การบ้านมันจึงไปตกอยู่กับทีมเขียนบท Series เขาจะมีกลยุทธ์ในการวางผังเนื้อเรื่องอย่างไรไม่ให้มันน่าเบื่อและจับใจคนดูไปยังจนจบเรื่องได้เราคงต้องไปรอพิสูจน์ด้วยสายตาของตัวเองกันแล้วล่ะค่ะ ในเมื่อเราดูเรื่อง Hometown Cha-Cha-Cha Our Blue เวลาฟ้าสีหม่น ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ได้ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องในแนวแนวใกล้เคียงกันที่ป้าไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ อย่างไรก็ลองเก็บไว้พิจารณาอีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่นี้จะจบลงอย่างไร นางเอกจะมีพลังกลับมาลุกขึ้นสู้ต่ออีกหรือไม่ แล้วพระเอกจะสามารถปลดล็อกปัญหาภายในใจของตัวเองได้ไหม เราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่อง ENA On Air อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ปัจจุบัน On Air ถึง อี พี ที่ สี่ สำหรับตอนนี้ยังไม่มีช่องทางรับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าทราบแล้วป้าจะมาแจ้งอีกทีในภายหลังค่ะ จบสักทีกับ Series ใหม่ประจำเดือนนี้ ตอนแรกป้าคิดว่าไม่น่าจะเยอะนะคะ ไปไปมามาปาไปแปดเรื่องก็ถือว่าเยอะอยู่ดี เล่นเอาชนิดที่ว่าปักหมุดกันไม่ถูกเลย เรื่องนี้ก็น่าดู เรื่องนั้นก็ห้ามพลาด โอ้ย สรุปก็ดูมันทุกเรื่องเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเดือนหน้านั้นก็เยอะไม่แพ้เดือนนี้ หรืออาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำไป ว่าแต่จะมีกี่เรื่อง ใครแสดงนำบ้าง น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน มาเกาะขอบจอรอคลิปพรีวิวจากป้าได้เช่นเคยนะคะไม่ลืมที่จะหยิบมาอัปเดตให้กันอย่างแน่นอน แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนแห่งความสุขส่งท้ายปีอย่างเดือนธันวาคมกันนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ